สรุปต้นไม้ที่วันนี้มะนาได้มาจากการไปเดินตลาดนัดนะคะ ตลาดสิบหกนะคะ ตำบลดอนฉิมพลีนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะ เป็นตลาดแบบว่าคลองถมบ้านๆนะ แล้วเราก็ได้ต้นไม้แบบบ้านๆในราคาบ้านๆมานะคะ มาดูนะว่ามะนาได้ต้นอะไรมาบ้างนะคะ นี่มาดูกระถางแรกนะ กระถางแรกต้นนี้เป็นต้นเขาบอกว่าเป็นว่านเสน่ห์จันแดง แดงอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจเขาบอกว่าดูจากแดงป่า เออเขาบอกว่าเสน่ห์จันแดงป่า เขาบอกว่าให้ดูจากตรงโคนนี่โคนเป็นสีแดง แต่ใบอะค่ะ ใบมันจะเหมือนแบบว่าว่านจันป่า จันป่าใบเขาก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ แต่ว่าตรงโคนเขาอะค่ะ เขาเป็นสีแดง คือเขาบอกมาว่าเป็นจันแดงป่านะ กระถางนี้ราคาสามสิบบาทค่ะ ไปดูกระถางถัดไป กระถางถัดไปนะคะ ต้นนี้นะ เป็นซิงโกเนียมกอซิล่ากระถางเลื้อยแล้ว ใบใหญ่ ใบใหญ่เลย แล้วก็กระถางแบบว่าฟอร์มเลื้อยแล้วด้วย เตรียมแบบขึ้นหลักได้เลยนะคะนี่ถ้าเอาไปนี้เราสามารถขยายได้เลยนะคะ นี่ป้ายยังอยู่เลย ป้ายห่อเงินห่อทอง กระถางนี้ราคาแบบว่าดีงามพระรามคลองหกมากเลยก็คือ ต้นนี้กระถางนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเอามาแยกนะแยกได้แบบว่าเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าเนี่ยค่ะ แต่ละข้อมีไหลแบบรุงรังมาก พร้อมให้เราแยกได้แล้วก็ใบก็ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นซิงโกเนียมก็อดซิลล่านะ ที่เป็นฟอร์มเลื้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถูกและดีและถูก ไปดูกระถางถัดไปจ้า ต้นนี้กระถางนี้นะคะ เป็นต้นหนึ่งที่อยากได้มานานแสนนาน แล้วก็ซื้อไข่มาเพาะเหมือนกัน เป็นบอนดำนะคะ ก้านชมพูนี่ข้างหลังใบเขาก็จะออกเป็นสีดำนะ แต่ว่านี่มันเป็นใบที่เขาเพิ่งจะแบบว่าแตกเนี่ยค่ะ ใบเดี๋ยวเขาก็จะใบข้างหลังเขาก็จะเป็นออกสีม่วงๆนะ แล้วก็นี่ค่ะ ก้านชมพู บอนดำก้านชมพู กระถางนี้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แตกหน่อให้เราด้วย มีหน่ออีกสองหน่อ แล้วก็ก้านชมพูเลยแหละ เดี๋ยวถ้าเลี้ยงกระถางดีๆ เปลี่ยนดินใหม่นะก็น่าจะเติบโตสวยงามนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปดูกระถางถัดไป กระถางนี้เราน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คือเจ้าบอน Black Magic นั่นเอง แต่เป็นบอน Black Magic กลายค่ะ Black Magic กลายนี่เขาให้ป้ายชื่อมาด้วยนะ Black Magic กลายเนี่ย พ่อค้าเขาบอกว่าให้ดูตรงก้าน ก้านเขาจะมีความเป็นสีเขียว เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่าออกเป็นสีแดง เขาจะมีความเป็นสีเขียว ถ้ากลายอ่ะเขาจะมีความเป็นเขียว แล้วก็อันนี้จากแม่ที่แบบว่ากลายแบบลายดุดันมากเลยนะคะ เป็น Black Magic กลายกระถางย่อมย่อมก็ไม่ถึงกับย่อมมากก็โอเคแหละ ใบก็ใหญ่โตพอสมควรแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นลาย เพราะว่าอันนี้เขาแยกหน่อออกมานะคะ ก็เป็น Black Magic กลายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าลายลายของเขาเนี่ยจะดุดันอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า แต่ว่าดูจากก้านใบเขาก็น่าจะเป็น Black Magic กลาย อย่างที่พ่อค้าเขาเคลมมาแหละว่าต้นนี้กระถางแม่เขาอะค่ะ ตัวแม่เขาว่าดุมากๆ ก็เดี๋ยวมานาจะลองเลี้ยงดูนะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีกับบอน Black Magic กายกระถางนี้ หนึ่งร้อย บาทจ้า แล้วก็มาดูกระถางสุดท้ายที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย กระถางนี้เห็นความลายเขาไหมคะ มีความด่างนะ ขอดึงออกไหม โอ้ยแกะยังไงดี ชวบนี่ กระถางนี้นะคะ กวักใบโพธิ์ด่าง สีทองด้วย กวักโพธิ์ด่าง นี่ค่ะ มาให้ดูตรงนี้ กวักโพธิ์ด่างนะคะ เป็นกวักโพทองด่างด้วยนะ นี่ค่ะ สวยมากๆ สวยเลย สวยจริง เนี่ยใบเนี้ยออกเป็นสีเหลืองทองมากๆเลยค่ะ กระถางนี้ แม่ค้าตั้งราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาท แต่คุยไปคุยมา ต่อไปต่อมา มาได้ในราคา ห้าร้อย บาทจ้า ห้าร้อย บาทแบบ โห ถือว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มราคา คุ้มค่ากับการที่ได้มามากๆ เพราะว่าสวยอะ ถ้ามองด้วยตาเนี่ยสีเขาเป็นสีเหลืองทองมากๆเลยอะ แล้วเขาก็มีความด่าง นี่เห็นไหม พอเวลาออกแดดแล้วแบบสวยเลย กวักโพทองด่าง ในราคา ห้าร้อย บาท ใครจะไปคิดว่าจะมาได้ที่ตลาดนัดคลองสิบหกนะคะ เป็นตลาดที่แบบเป็นตลาดขายของแบบ ทั้งมือสอง อะไหล่ ต้นไม้ เสื้อผ้า อาหาร แบบสารพัดทุกสิ่งอย่างมาได้ที่นี่ทุกวันเสาร์ตอนเช้านะคะ ตั้งแต่เริ่มเดินได้ตั้งแต่หกโมงเช้าไปเลยนะ ยันถึงประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะค่ะ ถ้าใครทนแดดได้ก็เดินได้ยันเที่ยงเลยนะ ก็จะมีแบบร้านค้าต้นไม้แล้วก็ทุกสรรพสิ่งเลยนะ ขายที่ตลาดนี้นะคะ สามารถมาเดินเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะคะ สำหรับตลาดคลองสิบหกนะคะ เป็นตลาดเช้าวันเสาร์นะ อยู่ตำบลดอนฉิมพีนะคะ อำเภอ เอ่อ เอ้ย อำเภอดอนฉิมพี จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้มะนาวก็ปิดคลิปด้วยเจ้าต้นนี่เลยโพทองด่างกระถางนี้ ที่สวยงามมากๆ ในราคาดีงามมากๆด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ กับต้นไม้ที่ได้มาทั้งหมด ห้า กระถางจ้า รวมราคาแล้ว เดี๋ยวรวมราคาก่อน อันนี้ ห้าร้อย หนึ่งร้อย หกร้อย แล้วนะ หกร้อย อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น เก้าร้อย เก้าร้อย บวกอีก สามสิบ เป็น เก้าร้อยสามสิบ บาทนะคะ กับการซื้อต้นไม้ในวันนี้ได้ทั้งหมด ห้า กระถาง แล้วก็เป็น ห้า กระถางที่แบบ โอ้ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า
ถูกมาก อันนี้ต้นนี้มีทั้งหมดอ่าหกใบเลยนะคะ อันนี้ก็หกใบเหมือนกัน อันนี้ของจริงแล้วต้นมันใหญ่สวยนะคะ เวลานั้นใบมันจะชัดเพราะกระดูกใบมันสวย ตรงใบกลมมันจะหายาก อันนี้ก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้มันเป็นมิ้วกับมิวดิ อันนี้จะเป็นมิ้วก่อนอย่างเงี้ยต้นหนึ่งเป็นพันค่ะ อันนี้หนูก็ขายแค่สองร้อยเองกระถางต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นใบฉีกแล้วนะคะ
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
นี่ก็ ไหนคะตัวตัวนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้เหรอคะร้อยห้าสิบค่ะ เนี่ยก้านสีชมพู อันนี้ได้สามต้นเลยนะคะ น้องพี่ไม่แกะออกให้เลยนะ คือพี่ไม่จริง ๆ พี่แยกได้นะ แต่พี่ไม่แยกอันนี้น้องก้านสีชมพูน่ะยิ่งโตมันจะก้านสีชมพู สวยมาก
เท่าไหร่นะคะ
คิดไปร้อยห้าสิบ สวยมากอันนี้
อืม
เนี่ย
ฉลาดนะเลือกซื้อฉลาดนะต้นอวบ
อันนั้นอะไรคะอันนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าอะไร อ่าพันหวายจ้ะ
หวาย หวายห้าสิบ
พวกพวกตระกูลหวายอันนี้ห้าสิบบาทหมดเลย
หวายห้าสิบบาทหมดเลย แต่ว่าแวนด้านี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดจ้ะ ลดได้จ้ะ
หลงเท่าไหร่
พัน พันร้อย
พัน พันหนึ่งร้อย ขุนศรีวิชัย
แต่มันจะไปคล้ายไอ้พระนครกับนางไหม แต่ว่าดูตรงดูตรงนี้
อืม
มันจะเป็นหน้ามิกกี้เมาส์ ถ้านางไหมจะเป็นเรียบ
อ๋อ
อันนี้มันจะมีมุม แล้วถ้าเป็นไอ้พระนครจะเป็นวงกลม
อืม
วงกลม ถามได้
อ๋อ หน้ามิกกี้เมาส์
ใช่
ต้นนี้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
น่ารักจัง
ตัวนี้จะหายากกว่าพระนครกับ
อ๋อ หน้าเขาเป็นมิกกี้เมาส์ แล้วตอนเล็กๆก็หน้าแบบนี้เลยเหรอ หรือว่าค่อยๆ
ตอนเล็กๆจะค่อยๆ
อ๋อ ก็คือหน้าหน้าหัวใจปกติแล้วใช่ปะ
แต่แต่หัวใจจะจะตอนเล็กจะคล้ายนางไหมอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าตอนโตมาจะ ไอ
แล้วป้ายเขาก็
จะออกแล้วป้ายจะ
ป้ายก็จะชัดใช่ปะ
จะดูรู้ แต่ถ้าเคยเห็น พระนครกับนางไหมดูจะรู้เลย
ก่อนนะคะถามได้นะคะ มีทศกัณฐ์มีหนุมาน
อันนี้อะไรคะ
อันนั้นพระนครค่ะ
เท่าไหร่อะคะพระนคร
พระนครจะสี่ร้อยค่ะมันจะแพงกว่านางไหมนางไหมจะร้อยห้าสิบนางไหมไม่ได้เอามา
อันนั้นอะไรอะคะ
อันนี้กล้วยพัดด่างค่ะ
กล้วยพัด
ค่ะกล้วยพัดด่างพัดแคะ
เท่าไหร่อะ
ต้นนี้สี่ร้อยค่ะมีลูกแล้วเราแยกหน่อ
นู่นอะ
อันนี้ใบเลื่อยค่ะ
นู่นนู่นข้างในเลยอะค่ะ
อันนี้หน้าหน้าทองค่ะ พระนครสี่ร้อยค่ะใบไม้หน่อ
ที่นาหน้าทองอะไรน่ะเท่าไหร่
หน้าหน้าทองสองร้อยหนู
เป็นว่านเหรอคะ
เป็นไม้มงคลจ้ะ
โพด่าง
นาเราอยู่ข้างนี้คะ
เท่าไหร่อะคะ
แปดร้อยค่ะ
อืม สวยอะ เจ้าหญิงนิรันดร์ ทำไมเขาแดงแบบ
ฟ้าจำแดง
แดงมากเลยอ่ะ สวย สวยเนาะ
อืม
แดงจัดมากแล้วเขาขายกระถางเท่าไหร่อะคะ
สองร้อยเอง
สองร้อย ทำไมเวลาไปเลี้ยงแล้วมันไม่ค่อยจะสวยแบบเขาอะ อ่ะ
ก็เอามาจากต้นที่มันตายนี้
ใช่ต้นแม่มันกายอ่ะ
เหรอกายเยอะป่ะ
เยอะ กายโหดเลยแหละ <laughs> จริงอ่ะ
จริงดิ ของที่บ้านเองเหรอ
ใช่นี่ของที่บ้านเองมาเนี่ยฉันซื้อฉันเล่นมาเอง
แต่นี่มันดูมันยังไม่ออกเลยเนาะ
เนี่ยกายไม่กายดูก้านฉันเนี่ย
อืม ก้านมันจะยังไงอะมันจะลายเหรอ อ๋อมันจะเขียวกว่าใช่ป่ะไอ้นั้นมันจะ
เพราะนั่นมันก็จะกัดหน้าขึ้นมา ถ้าไม่กายมันก็จะดำทั้งหน้าเลย ถ้ากายมันก็จะดำบางทีครึ่งใบบางทีหน่อยนึงเนี่ย
อย่างนี้ต้นนี้เท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยหนึ่งอ่ะ
กายร้อยหนึ่งเหรอ
ใช่แม่มันอ่ะ
ป่ะ
ถ้าแม่มันกายลูกก็กาย
แล้วถ้าไม่ได้ออกแดดมันเราก็ไม่ได้เห็นความกายมันนะเด็ก
ใช่ถ้าไม่ออกแดดจะเขียวเลยเนี่ย
เออมันก็เขียวเหมือนเหมือนปกติใช่ป่ะ
มันก็จะเขียวหน้ามันก็จะไม่ค่อยออก
ต้นเนี้ยนะ
อันเนี้ยนะ
อันไหน
ห่อเงินห่อเงิน
อ๋อเงินร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้มันเป็นไม้เลื้อย
ที่บ้านเลี้ยงทำไมมันไม่เลื้อยแบบนี้วะ
มันมีไม่เลื้อยนี้
มันมีไม่เลื้อยมีอ่ะมันมี
เอาจริงดิแต่มันใบเดียวกันนะ
ใช่
ใช่ใบเหมือนกัน แต่มันมีเลื้อยไม่เลื้อย
ใช่ มันมีเลื้อยกับไม่เลื้อย ซื้อหลัก
เอาขึ้นหลักมันก็จะเร็วหน่อยเนอะ
ใช่เอาขึ้นหลักมันตัดง่ายที่ที่ที่ว่าฉันขึ้นหลักเนี่ยเพราะนั้นเราก็ตัดตัดคอตัดตามข้อเนี่ยเนี่ยตัดตามข้อแล้วก็ชำชำขึ้นมา
เออเอาอันนี้ด้วย อืม
ใช่
อันนี้มันไอ้นี่ไอ้กอซิลล่าใช่ป่ะ
ใช่นี่แหละก็อดซิลล่านี่